วันนี้เราจะมาทบทวนการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะสำหรับการคำนวณภาษีครึ่งปีกับภาษีสิ้นปีค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 เนี่ยโจทย์บอกว่าเพชรกับพลอยเป็นสามีภรรยาชอบด้วยกฎหมายนะคะ ความเป็นสามีภรรยาอยู่ตลอดปีภาษี ทั้งสองมีบุตรด้วยกัน1คนด้วยกัน2คนนะคะ เรามาวิเคราะห์ลูกกัน ลูกคนที่1นะคะทีนี้อายุ 3 ปี เราถือว่าเป็นผู้เยาว์ ถ้าเป็นผู้เยาว์เนี่ยจะไม่ได้มีเงื่อนไขในเรื่องของการศึกษา เพราะฉะนั้นคนนี้เนี่ยจะสามารถหักลดหย่อนได้เป็นเงินก็คือเท่ากับ 30,000 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนคนที่2เพิ่งคลอดเมื่อตอนปี 61 ตรงนี้ถือว่าเป็นผู้เยาว์เหมือนกัน แต่จุดที่พิเศษก็คือตามกฎหมายที่บอกว่าลูกตั้งแต่คนที่2เป็นต้นไป และเกิดตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นไปนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการหักลดหย่อนเพิ่มจาก 30,000 เป็น 60,000 ค่ะนี่คือการวิเคราะห์เกี่ยวกับลูกนะคะ ทีนี้ในปีภาษี 62 เนี่ยเพชรได้รับเงินเดือน เวลาเห็นเงินได้นะคะ อันดับแรกให้เราจัดประเภทเงินได้ซะ และเงินเดือนคือเงินได้ 40 วงเล็บ 1 นะคะ แล้วจากนี้ยังมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์อีกด้วย กรณีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์นี่คือเงินได้ 40 วงเล็บ 3 นะคะ นอกจากนี้ยังได้รับดอกเบี้ยเงินฝากประเภทออมทรัพย์ตลอดทั้งปี 19,000 บาท ตรงนี้เนี่ยข้อควรระวังนะคะก็คือเนื่องจากกรณีดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ถ้าไม่เกิน 20,000 บาทต่อปี จะถือว่ามันเป็นเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นนะคะ การเป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นหมายความว่าเราจะไม่ต้องเอาเงินได้ตัวนี้มาใช้ในการคำนวณภาษีแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้จะถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ของเรา ดังนั้นให้ขีดค่าทิ้งไปเลยนะ จะได้ไม่เผลอว่าจะเอามารวมคำนวณภาษีนะคะ โจทย์ยังบอกต่อไปอีกว่าในขณะที่นางพลอยไม่มีเงินได้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงสามารถหักลดหย่อนในฐานะคู่สมรสนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายและไม่มีเงินได้ ดังนั้นจึงหักลดหย่อนได้เป็นเงินก็คือเท่ากับ 60,000 บาทนะคะ ระหว่างปีเนี่ยเพชรมีการจ่ายค่าฝากครรภ์ค่าคลอดบุตร 100,000 กรณีตั้งแต่ปี 61 เป็นต้นไปนะคะ ค่าฝากครรภ์ค่าคลอดบุตรสามารถนำมาหักลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง แต่ต้องไม่เกิน 60,000 บาทต่อท้องนะคะสำหรับการตั้งครรภ์ในแต่ละคราว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจ่ายจริง 100,000 บาท จึงเอาไปใช้ในการหักลดหย่อนได้สูงสุดก็คือแค่ 60,000 บาทเท่านั้น นอกจากนี้เพชรยังได้มีการจ่ายเบี้ยประกันชีวิตให้กับตนเอง แล้วก็ให้กับนางพลอยอีกด้วยสำหรับประกันชีวิตนะคะของตนเองเป็นประกันชีวิตของผู้มีเงินได้ สามารถหักได้ตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 100,000 บาท กรณีประกันชีวิตของเพชรเองตรงนี้จึงสามารถหักได้หมดทั้งจำนวนคือ 35,000 สำหรับตัวนี้นะคะเป็นประกันชีวิตของนางพลอย กรณีประกันชีวิตของคู่สมรส เงื่อนไขคือความเป็นสามีภรรยาจะต้องมีอยู่ตลอดปีภาษีก่อน จากนั้นพอเข้าเงื่อนไขแล้วนะคะ ตรงนี้ให้หักลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง แต่จะต้องไม่เกิน 10,000 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้จ่ายจริง 25,000 จึงนำไปหักลดหย่อนได้แค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีการจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพให้กับตนเองและนางพลอยอีกด้วย กรณีประกันสุขภาพนะคะของผู้มีเงินได้สำหรับประกันสุขภาพของผู้มีเงินได้ เงื่อนไขแรกบอกว่าให้หักได้ตามที่จ่ายจริง แต่ว่าจะต้องไม่เกินนะคะ 15,000 บาท อันนี้ก็คือสำหรับกรณีเป็นปี 62 นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นปี 63 ตรงนี้กฎหมายมีการเปลี่ยนนะคะ ว่าจากจ่ายจริงไม่เกิน 15,000 เป็นไม่เกิน 25,000 นะคะทีนี้ต่อไปจะเห็นได้ว่ากรณีนี้เนี่ยเขามีการจ่ายจริงนะคะก็คือเท่ากับ 20,000 ดังนั้นตรงนี้จึงหักได้แค่ 15,000 เท่านั้น นี่คือเงื่อนไขแรก นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขที่ 2 อีกก็คือว่าเมื่อเอาไปรวมกันนะคะกับประกันชีวิตแล้วนะคะจะต้องไม่เกิน 100,000 บาท เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากรณีประกันชีวิตตรงนี้นะคะที่เพชรได้จ่ายไปเนี่ยเป็นเงินก็คือเท่ากับ 35,000 เพราะฉะนั้นเอา 15,000 บวกกันกับ 35,000 ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันเท่ากับ 50,000 บาท ซึ่ง 50,000 ตรงนี้นะคะมันไม่เกิน 500,000 แปลว่าประกันชีวิตก็คือสามารถใช้ได้ 35,000 เหมือนเดิม และประกันสุขภาพนะคะก็คือจะหักเอาไปหักลดหย่อนได้ก็คือเท่ากับ 15,000 อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับในเรื่องของตัวประกันสุขภาพของผู้มีเงินได้ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับ 12,000 ตัวนี้นี่คือประกันสุขภาพของคู่สมรสสำหรับประกันสุขภาพของคู่สมรสนะคะตรงนี้กฎหมายยังไม่มีออกมานะดังนั้นแปลว่าเราจะไม่เอาไปใช้ในการคำนวณภาษีนะคะไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะคะนอกจากนี้เนี่ย นายเพชรนะคะยังมีการจ่ายเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเดือนละ 3,000 อีกด้วยนะคะเวลาเห็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพปุ๊บตรงนี้อันดับแรกเลยอันนี้เขาบอกว่าจ่ายเดือนละ 3,000 เราก็จะทำให้เป็นปีก่อนนะคะโดยการเอา 3,000 แล้วก็คูณด้วย 12 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าตลอดทั้งปีเนี่ยได้เท่ากับ 36,000 เวลาเห็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพปุ๊บอันดับแรกนะคะให้เราแยกออกเป็น2ยอดโดยยอดแรกอยู่นะคะให้อยู่ที่หัวข้อค่าลดหย่อน โดยที่อยู่ที่หัวข้อนี้เนี่ยได้ตามที่จ่ายจริง แต่ว่าจะต้องไม่เกิน 10,000 บาท ส่วนที่เหลือนะคะ ตรงนี้ให้เอาไปหักออกจาก 40 วงเล็บ 1 เท่านั้น โดยให้เอาไปหักกับ 40 วงเล็บ 1 นะคะ ในส่วนที่เกิน 10,000 แต่ว่าไม่เกิน 490,000 ดังนั้นจากยอด 36,000 ตรงนี้จึงให้อยู่ที่หัวข้อค่าลดหย่อนนะคะ ได้เป็นเงินคือเท่ากับ 10,000 แล้วก็ให้เอาไปหักกับ 40 วงเล็บ 1 นะคะ ส่วนที่เหลือเอา 36,000 ลบ 10,000 ก็จะเหลือเท่ากับ 26,000 อันนี้คือเวลาที่จะเอาไปใช้ในการคำนวณภาษีแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการหักลดหย่อนนะ เขายังบอกต่อไปอีกว่า ได้มีการเลี้ยงดูบิดาของตนเองนะคะ อายุ 59 ปี เลี้ยงดูมารดาของนางพลอยอายุ 62 ปี ทั้งสองไม่มีเงินได้นะคะ ตรงนี้เงื่อนไขเกี่ยวกับการอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาบอกไว้ว่า อันดับแรกนะคะ ก็คือจะต้องมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ดังนั้นกรณีบิดาเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่สามารถเอาไปหักลดหย่อนได้ เนื่องจากว่าอายุยังไม่ถึงนะคะ ต้องรอปีหน้าก่อนนะสำหรับกรณีมารดาของนางพลอย กรณีเป็นบิดามารดาของคู่สมรส ตรงนี้จะเอามาหักกับผู้มีเงินได้ ได้ก็ต่อเมื่อตัวคู่สมรสนะคะ จะต้องไม่มีเงินได้ด้วย เพราะฉะนั้นจากโจทย์จะเห็นได้ว่านางพลอยเขาไม่มีเงินได้ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยเอามาใช้ในการวิเคราะห์ได้ จากนั้นเงื่อนไขเหมือนเดิมค่ะ ก็คืออันดับแรกอายุนะคะ ตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ตรงนี้เงื่อนไขเรื่องอายุผ่าน เพราะอันนี้อายุ 62 แล้ว และเงื่อนไขที่ 2 ก็คือจะต้องมีเงินได้นะคะ ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ดังนั้นกรณีนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีเงินได้ สรุปจึงสามารถหักลดหย่อนนะคะ มารดาของคู่สมรสได้เป็นเงินก็คือเท่ากับ 30,000 บาท ทีนี้พอเราวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแสดงการคำนวณกัน ในการคำนวณนะคะ อันดับแรกก่อน เราจะมาวิเคราะห์กันคร่าวๆนะคะ อันดับแรก การคำนวณภาษีครึ่งปีนะคะสำหรับการคำนวณภาษีครึ่งปี จะใช้สำหรับผู้ที่มีเงินได้ 40 วงเล็บ 5 ถึงวงเล็บ 8 เท่านั้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทำข้อ 4 ตรงนี้ผู้ที่มีเงินได้คือคนเดียวก็คือนายเพชรนะคะ นายเพชรเนี่ยมีเงินได้ก็คือ 40 วงเล็บ 1 กับ 40 วงเล็บ 3 เพราะฉะนั้นตรงนี้ภาษีครึ่งปีของเพชรก็เลยไม่ต้องคำนวณนะคะ เพชรก็จะคำนวณเฉพาะกรณีภาษีสิ้นปีเท่านั้นนะคะ โดยเอาทั้งเงินได้ 40 วงเล็บ 1 แล้วก็ 40 วงเล็บ 3 มาใช้ในการคำนวณสำหรับดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ไม่ต้อง เนื่องจากว่าเป็นเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นนะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะมาทำพร้อมกันนะ จากที่เราวิเคราะห์โจทย์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้ในการเริ่มทำการคำนวณภาษีทุกครั้งนะคะ จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะคะเรามาเริ่มจากอันดับแรกก่อนนะ ขั้นอันดับแรกนะคะก็คือการคำนวณภาษีครึ่งปีนะคะของนายเพชร ตรงนี้นะคะเราก็ให้ตอบว่านายเพชรเนี่ยไม่ต้องเสีย ภาษี ครึ่งปีนะคะ เนื่องจากว่านายเพชรเนี่ย ไม่มีเงินได้ 40 วงเล็บ 5 ถึง 8 นะคะ อย่าลืมครึ่งปีนะคะ ทุกอย่างเป็นครึ่งหนึ่งเนาะ เอาเทคนิคในการจำนะคะ ดังนั้นกรณีภาษีครึ่งปีเนี่ยเริ่มต้นก็คือวงเล็บ 5 นะคะ ต่อไปขั้นถัดไปนะคะ เราก็จะมาดูการคำนวณภาษีสิ้นปีนะคะของนายเพชรกันสำหรับการคำนวณภาษีนะคะ ไม่ว่าจะครึ่งปีหรือสิ้นปีเนี่ยจะมีอยู่ 3 ขั้นตอนเสมอ เริ่มต้นจากขั้นตอนแรกก็คือการคำนวณตามวิธีที่ 1 นะคะ การคำนวณวิธีที่ 1 จะเริ่มต้นจากการเอาเงินได้นะคะ ที่นายเพชรมีคืออันดับแรกคือ 40 วงเล็บ 1 เวลาเขียนให้ระบุประเภทของเงินได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 1 ขีดแล้วตามด้วยชื่อเงินได้นั้นๆ ในที่นี้ก็คือเงินเดือนนะคะ กรณีนายเพชรเนี่ยเงินเดือนนะคะก็คือเดือนละ 60,000 แล้วก็คูณด้วย 12 60,000 คูณ 12 ออกมานะ ก็จะได้ยอดเงินนะคะ ก็คือเท่ากับ 720,000 ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเงินได้ของนายเพชรนะคะ มีมากกว่า 1 ประเภท ก็คือมีวงเล็บ 1 ด้วย มีวงเล็บ 3 ด้วย เราก็เลยควรจะถัด เวลาออกยอดเนี่ยให้ขยับเข้ามาอีก 1 คอลัมน์ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอายอดคงเหลือเนี่ยไป รวมกันทีเดียวนะคะ ตรงนี้ทีนี้พอเราเขียนเงินได้เสร็จจริงๆแล้วลำดับถัดไปนะคะ จะต้องหักด้วยค่าใช้จ่าย แต่ถ้ายังจำได้เมื่อตะกี้นี้นะคะ เราบอกไว้ว่าเรามีกรณีที่นายเพชรเนี่ยได้มีการจ่ายเงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ต้องหักกับ 40 วงเล็บ 1 เท่านั้น ดังนั้นตรงนี้สเต็ปต่อไปนะคะ เราจึงต้องหักด้วยนะคะ เงินสะสมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ โดยยอดตรงนี้ที่ให้เอามานะคะ ก็จะเอามาเฉพาะส่วนที่เกิน 10,000 เท่านั้นนะคะ อันนี้แสดงการคำนวณให้ดูอีกรอบหนึ่งว่ามาจากตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็หักออก 10,000 บาท ตรงนี้ก็จะได้ยอดนะคะ ก็คือเท่ากับ 26,000 จากนั้นจับลบกันออกยอดนะคะ ให้เรียกว่าเป็นคงเหลือ ก็จะได้เท่ากับ 694,000 นะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะก็เริ่มถัดไปเหมือนเดิม ก็คือหักด้วยค่าใช้จ่าย การหักค่าใช้จ่ายของ 40 วงเล็บ 1 ให้หักได้วิธีเดียวเท่านั้น ก็คือให้หักค่าใช้จ่ายได้ 50% นะคะ แต่ว่าจะต้องไม่เกิน 100,000 บาท เวลาเขียนเขียนให้ครบๆนะ อย่าเขียนแค่ 50% เฉยๆนะคะ ความหมายมันจะไม่เหมือนกันนะ ทีนี้จึงหักได้สูงสุดนะคะ ก็คือ 100,000 บาท ออกยอดให้ตรงกันนะ ตรงนี้แล้วค่อยจับเอายอดที่เหลือนะคะ มาออกยอดชิดด้านขวา ก็จะได้ 594,000 เพื่อรวมรอเอาไปรวมกันกับเงินได้อีก 1 ตัวนะคะ ต่อไปเราถึงค่อยมาคำนวณเงินได้ตัวถัดไปก็คือกรณี 40 วงเล็บ 3 ซึ่งก็คือค่าลิขสิทธิ์นะคะ ตรงนี้ค่าลิขสิทธิ์ของเขายอดเงินก็คือเท่ากับ 120,000 สำหรับกรณีเงินได้ 40 วงเล็บ 3 นะคะ จะมีวิธีการหักค่าใช้จ่ายได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือให้หักค่าใช้จ่ายในอัตราเหมา ก็คือตามในอัตรา 50% ไม่เกิน 100,000 บาท วิธีที่ 2 คือตามความจำเป็นและสมควรนะคะ แต่พอดีว่าอันเนี้ยโจทย์เขาไม่ได้ให้ข้อมูลมา มันก็เลยมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นที่เราทำได้ ก็คือให้หักเหมาในอัตรา 50% แต่ต้องไม่เกิน 100,000 นะคะ ตรงนี้เอา 120,000 คูณ 50% ออกมานะคะ ก็จะได้ยอดเงินก็คือเท่ากับ 60,000 บาท 120,000 ลบ 60,000 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 60,000 ตอนนี้เราก็จะคำนวณเงินได้ทั้ง2ประเภทเสร็จแล้ว แล้วเราค่อยเอาเงินได้คงเหลือ2ตัวเนี้ยบวกกัน แล้วค่อยเรียกครั้งเดียวว่าเขาคือเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ เอา 594,000 นะคะ บวกกับ 60,000 ออกมา จะได้ยอดเงินคือ 654,000 พอนี้พอหักค่าใช้จ่ายเสร็จ ลำดับถัดไปเราก็จะมาหักด้วยค่าลดหย่อนกันนะคะ การหักค่าลดหย่อนอันดับแรกเลยที่ต้องเขียนเสมอนะ ทุกคนมีสิทธิ์หักตัวนี้ได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ก็คือการหักลดหย่อนผู้มีเงินได้นะคะ และหักได้จำนวนเงินคือเท่ากับ 60,000 บาทนะ ต่อไปนะคะ ผู้มีเงินได้แล้ว เราก็ย้อนกลับไปดูในโจทย์ว่าเราเคยมีอะไรบ้าง 3 คนแรกที่เราควรคำนึงถึงนะคะ ก่อนจะได้รู้สึกว่าเรามีการคิดถึงอันนี้ก่อน แล้วอันดับถัดไปก็ไปดูในโจทย์ก็ได้นะคะ ก็คือผู้มีเงินได้ 2 คือคู่สมรส และ 3 ก็คือลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยนางพลอยไม่มีเงินได้นะคะ เราก็จะหักลดหย่อนคู่สมรสนะคะ ได้เป็นเงินก็คือเท่ากับ 60,000 บาทนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหักลดหย่อนนะคะ ก็คือในเรื่องของบุตรนะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าบุตรของเขาอะที่เมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วนะคะ เนื่องจากบุตรแต่ละคนเนี่ยมีอัตราการหักไม่เท่ากัน มีอัตราใหม่ก็มี มีอัตราเก่าก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อความสบายใจนะคะ เราก็เขียนแยกคนละบรรทัดไปเลยนะ ว่าคนนี้คนที่เท่าไหร่ที่สามารถหักได้นะคะ แล้วก็หักได้กี่บาทนะ กรณีนี้บุตรคนแรกนะคะที่เป็นผู้เยาว์หักได้ 30,000 แล้วก็มีบุตรคนที่ 2 ด้วยนะคะ คนนี้ที่เกิดตอนปี 61 นะ ก็เลยสามารถหักได้เป็นเงินก็คือเท่ากับ 60,000 บาทนะคะ ลำดับต่อไปนะคะที่เราเห็นในโจทย์เนาะ ก็จะมีในเรื่องของค่าฝากครรภ์นะคะ มีค่าฝากครรภ์ค่าคลอดบุตร เวลาเขียนให้เขียนแบบนี้เลย เพราะว่านี่คือชื่อเรียกของเขานะคะ เนื่องจากไม่ว่าจะเป็นการฝากครรภ์หรือเป็นการคลอดบุตรเนี่ย ก็สามารถเอามาหักลดหย่อนได้ทั้งหมดเลยนะ และตรงนี้เราก็วิเคราะห์แล้วเช่นกันว่าได้เป็นเงินคือเท่ากับ 60,000 บาทนะคะ ลำดับถัดไปก็คือเป็นเบี้ยประกันชีวิต เวลาเขียนให้ระบุให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นเบี้ยประกันอะไร เป็นประกันชีวิตหรือเป็นประกันสุขภาพนะคะ และให้ระบุด้วยว่าเป็นของใครนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขในการหักลดหย่อนอะมันไม่เหมือนกันนะคะ กรณีนี้ประกันชีวิตของผู้มีเงินได้นะคะ ก็จะหักได้ที่เราวิเคราะห์แล้วก็คือเท่ากับ 35,000 พอประกันชีวิตเสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะลำตัวถัดไปก็คือเป็นประกันสุขภาพของผู้มีเงินได้เช่นกันนะคะ ที่เอามาหักได้ และเราก็วิเคราะห์แล้วเรียบร้อยว่ามันได้แค่ 15,000 เท่านั้นนะคะ ต่อไปที่จะเอามาหักได้อีกก็จะเป็นเบี้ยประกันชีวิตนะคะของคู่สมรส ซึ่งประกันชีวิตของคู่สมรสตรงนี้ให้หักได้สูงสุดก็คือแค่ 10,000 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการอุปการะเลี้ยงดูนะคะ คนที่สามารถเอามาหักลดหย่อนได้ก็คือมารดาของคู่สมรส เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะคะ ตรงนี้ให้ระบุชัดเจนว่าเป็นบิดาหรือมารดาเป็นของใครแบบนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปชีวิตจริงเวลาเรากรอกแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีเนี่ย เขาจะให้เราใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีลงไปด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเรามีการหักลดหย่อนถูกต้องหรือไม่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะหักลดหย่อนได้เป็นเงิน 10,000 สุดท้ายสิ่งที่อย่าลืมเลย นั่นก็คือกรณีที่เป็นการจ่ายเงินสะสมนะคะ เข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ส่วนที่เป็น 10,000 บาทแรกนะคะ ที่ต้องเอาไปอยู่กับในส่วนของค่าลดหย่อนตรงนี้นะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าการหักค่าลดหย่อนครบแล้วนะคะ เราก็จะรวมยอดนะคะ แล้วก็ไปออกยอดให้ชิดด้านขวานะคะ ตรงนี้ยอดรวมค่าลดหย่อนนะ จะได้ทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ 370,000 ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเอานะคะ เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือในเรื่อง 654,000 ตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไปหักกับยอดรวมของค่าลดหย่อนนะคะ 370,000 ตรงนี้ออกมาถ้าให้ดูก่อนว่าเรามีเงินบริจาคไหม จะเห็นได้ว่าข้อนี้เราไม่มีเงินบริจาค บรรทัดนี้นะคะ เราก็เลยเรียกว่าเป็นเงินได้สุทธิได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเงินบริจาคนะคะ บรรทัดนี้จะต้องเรียกว่าเป็นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนนะ 654,000 นะคะ ลบ 370,000 ออกไป ก็จะได้เงินได้สุทธิออกมาก็คือเท่ากับ 284,000 พอเป็นเงินได้สุทธิปุ๊บ ตรงนี้ให้ขีดเส้นคู่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการบ่งบอกว่าเราจะไม่ได้เอายอด 284,000 ตรงนี้ไปบวกหรือลบอะไรอีกแล้วนะคะ นี่คือยอดนี้นะคะ เราจะเรียกว่านี่คือฐานภาษี พร้อมแล้วที่จะเอาไปคำนวณภาษีกันนะคะ ซึ่งในการคำนวณภาษีเงินได้นะคะ จะเริ่มต้นจาก 150,000 บาทแรกนะคะ ตรงนี้จะได้รับการยกเว้น ต่อไปนะคะ ช่วงถัดไปก็จะเป็น 150,000 ถึง 300,000 แต่เงินได้สุทธิของเราแค่ 284,000 เท่านั้นนะคะ ก็เลยหยุดอยู่ที่เงินได้สุทธิของเรานะ จากนั้นจับ 2 ตัวนี้ลบกันนะคะ เอา 284,000 ลบ 150,000 ก็จะได้ยอดออกมาก็คือ 134,000 ตัวนี้อยู่ที่ 5% นะคะ ก็จะได้จำนวนภาษีนะคะ ก็คือเท่ากับ 6,700 บาท แล้วเราก็จะขีดเส้นคู่เป็นการพักตัวเลข เพื่อรอเปรียบเทียบในขั้นตอนถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการคำนวณขั้นตอนที่ 1 เป็นการคำนวณวิธีที่ 1 คำนวณโดยเอาเงินได้หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อน ออกมาเป็นเงินได้สุทธิ แล้วก็มาคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้านะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 2 ก็คือการคำนวณภาษีตามวิธีที่ 2 อันนี้ทบทวนหลักการนิดนึงนะคะ การคำนวณภาษีตามวิธีที่ 2 ให้คำนวณก็ต่อเมื่อมีเงินได้ 40 วงเล็บ 2 ถึง 8 ตั้งแต่120,000ถึงค่อยคำนวณนะคะ วิธีที่ 2 ให้เริ่มต้นจาก 2 แบบนี้นะ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าให้เราอาจจะต้องคำนวณภาษีวิธีนี้ไหม ก็ให้ย้อนกลับไปดูการคำนวณวิธีที่ 1 เพราะฉะนั้นตอนที่คำนวณวิธีที่ 1 จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็น 40 วงเล็บ 1 อันนี้ไม่เอา เพราะว่าวิธีที่ 2 ให้เริ่มต้นจาก 2 เท่านั้นนะคะ เราก็ไปดูอีกจะเห็นว่าอันนี้มี 40 วงเล็บ 3 นะคะ และจำนวนเงินนะคะ120,000พอดีเลย เพราะฉะนั้นให้เรายกตัวเลขอันนี้นะคะ ให้ใช้เฉพาะยอดเงินได้เท่านั้น ที่จะเอามาใช้ในการคำนวณภาษีตามวิธีที่ 2 ค่ะ ตรงนี้เราก็เลยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ เพราะว่าเงินได้เขาหมดแล้ว มีแค่วงเล็บ 1 กับวงเล็บ 3 เท่านั้นนะคะ เราก็จะยกตัวนี้ไปนะคะ ไปคำนวณภาษีวิธีที่ 2 กัน ตอนวิธีที่ 1 เคยเขียนว่ายังไงนะคะ ในวิธีที่ 2 ให้เขียนแบบนั้น ดังนั้นตรงนี้ของเราจึงเป็น 40 วงเล็บ 3 นะคะ ที่เป็นค่าลิขสิทธิ์ยอดเงินนะคะ ก็คือเท่ากับ 120,000 จากนั้นให้คูณด้วยอัตราภาษี อัตราภาษีของวิธีที่ 2 นะคะ จะอยู่ที่ 0.5% ดังนั้นออกมานะคะ จะเป็นภาษีตามวิธีที่ 2 ก็จะได้ยอดเงินก็คือเท่ากับ 600 บาทขีดเส้นคู่นะคะ ข้อสังเกตจะเห็นได้ว่านะคะ ภาษีวิธีที่ 2 ถ้าจำนวนเงินไม่ถึง 5,000 บาทนะคะ ตรงนี้จะได้รับการยกเว้น คำว่ายกเว้นก็คือแปลว่าเราจะไม่ต้องเสียภาษีวิธีที่ 2 เพราะฉะนั้นถ้ายอดนี้เนี่ย ถ้าหนูเห็นว่ายอดนี้นะคะ มันไม่ถึง 5,000 บาทปุ๊บ เตต้องเขียนบอกอาจารย์ด้วยนะคะว่าตรงนี้ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีตามวิธีที่ 2 ให้ระบุวิธีด้วย เพราะว่าเขายกเว้นเฉพาะวิธีที่ 2 เท่านั้น ไม่ได้บอกว่าไม่ต้องเสียภาษีเลยนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีตามวิธีที่ 2 เนื่องจากจำนวนภาษีเนี่ยมันไม่ถึง 5,000 บาทนะคะ มันได้ รับการยกเว้นอย่างนี้นะคะ จะได้รู้ว่าคำว่ายกเว้นก็คือ0แบบนี้นะคะ เวลาเราเปรียบเทียบนะคะ เราจะเอาภาษีตามวิธีที่ 1แล้วก็มาเปรียบเทียบกับภาษีตามวิธีที่ 2 นั่นก็คือได้รับยกเว้นแบบนี้ แล้วก็เลือกวิธีที่จำนวนภาษีสูงกว่านะคะ ไปชำระนะ ดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 นะคะ มันคือขั้นตอนที่ 3 ไม่ใช่วิธีที่ 3 นะ ตรงนี้ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการสรุปนะคะ ก็คือเอาภาษี 2 ตัวนี้เปรียบเทียบกัน แล้วก็เลือกว่าเราจะต้องเสียภาษีวิธีใดนะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าสรุปนะคะ นายเพชรจะต้องเสียภาษีตอนสิ้นปีนะคะ ตามวิธีที่ 1 นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวิธีที่สูงกว่านะคะ เป็นจำนวนเงินก็คือเท่ากับ 6,700 บาท สาระสำคัญของการสรุปนะคะ ก็คือภาษีวิธีอะไรแล้วก็กี่บาท อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเพชรไม่มีภาษีครึ่งปี แล้วก็ไม่มีภาษีที่จ่ายไปก่อนล่วงหน้า พวกเช่น ภาษีหักหน้าที่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคำนวณได้เท่าไหร่ ก็เลยจะต้องชำระด้วยยอดเท่านั้นเลยนะคะนี่คือเฉลยแบบฝึกหัดนะคะของข้อที่ 4 ค่ะ